สวัสดีครับผมที่เห็นกำลังฉีดพ่นอยู่นี้คือปุ๋ยทางใบนะครับสำหรับคนทำสวนหรือคนทำเกษตร โดยเฉพาะสวนไม้ผล ก็น่าจะรู้จักกันดี แต่ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าปุ๋ยทางใบมันคืออะไร มันดีอย่างไรและใช้อย่างไร ปุ๋ยทางใบก็คือปุ๋ยที่สามารถนำมาละลายน้ำแล้วนำไปฉีดพ่นบนใบพืช เพื่อให้พืชเนี่ยดูดซับดูดซึมธาตุอาหารผ่านปากใบโดยตรงนะครับแทนการดูดซึมทางราก ปากใบพืชเนี่ยจะมีอยู่ทั่วไป แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีมากบริเวณใต้ใบนะครับ การให้ปุ๋ยทางใบเป็นการให้ปุ๋ยแบบเร่งด่วน ในกรณีที่1ละต้องการสะสมอาหาร 2 พื้นที่แห้งแล้งนะครับ ไม่มีแหล่งน้ำพวกนี้สามารถให้ปุ๋ยทางใบแทนการให้ทางดินได้ แล้วปุ๋ยทางใบมันมีอะไรบ้าง แบ่งเป็น 2 ประเภทหลักครับ ก็คือ1ละปุ๋ยอนินทรีย์หรือว่าปุ๋ยเคมี ก็จะเป็นปุ๋ยไนโตรเจน เช่น 4600 ปุ๋ยสูตร 4600 นะครับ อันนี้สามารถนำมาละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่น กระตุ้นการเจริญเติบโตทางใบได้ กระตุ้นการแตกยอดอ่อนได้ แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยเกล็ดสูตร 0 52 34 นะครับ ฟอสฟอรัสเนี่ยจะช่วยส่งเสริมการออกดอกและเร่งรากนะครับ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในช่วงสะสมอาหารเหมือนที่ผมกำลังพ่นอยู่นี่แหละ เพราะว่าลำไยแปลงนี้เนี่ยผมจะทำสารก็คือทำให้ออกนอกฤดูกาลประมาณวันที่ 20 เมษายน ผมก็ต้องฉีดพ่นสะสมอาหารด้วยปุ๋ยเกล็ดสูตร 10 52 17 หรือ 0 52 34 นะครับ อัตราส่วนครึ่งกิโลกรัมถึง 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับที่ผมใช้นะ แล้วก็มีพวกปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ อย่างเช่นโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 อันนี้จะช่วยให้ผลผลิตมีคุณภาพดีนะครับ อันนี้จะฉีดพ่นในช่วงติดผลแล้ว แต่ในช่วงสะสมอาหารเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้ 05234 ก็คือตัวหน้าจะต่ำ ตัวกลางตัวหลังจะสูง โดยเฉพาะเน้นตัวกลางเน้นฟอสฟอรัสนะครับ เพราะว่าฟอสฟอรัสเนี่ยจะช่วยส่งเสริมการออกดอกสะสมอาหารไว้เพื่อให้ออกดอกดีนั่นเองนะครับ นี่คือแบบที่1ครับ แบบที่2ก็คือเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์ ก็คือน้ำหมักชีวภาพต่างๆ เหมือนที่เห็นในขวดนี้นะครับ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ผมหมักไว้ แล้วก็น้ำหมักพวกอะมิโนที่หมักจากถั่วเหลืองก็ได้ ก็จัดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่สามารถฉีดพ่นทางใบได้นะครับ ซึ่งที่ผมกำลังฉีดพ่นอยู่เนี่ยเป็นปุ๋ยสูตรสะสมอาหารบวกกับแมกนีเซียมอะมิโนนะครับ อันนี้ก็เพิ่งสั่งซื้อมานะครับ เพื่อใช้สะสมอาหารโดยเฉพาะคู่กับ 05234 หรือ 10 52 17 นะครับ ผมสั่งมา 3 ชุดเลย ตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับทำให้มีใบใหญ่พืชมีความต้านทานต่อโรคนะครับ ซึ่งแมกนีเซียมอะมิโนเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยมันอยู่ในรูปของคีเลตนะครับ อันนี้จะเห็นผลไวพืชดูดซับดูดซึมได้ไว อัตราการใช้ก็ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าเป็นถัง 200 ลิตร ก็ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ประมาณนี้ อันนี้กะว่าจะฉีดพ่นสัก 2 รอบนะครับ ก่อนทำสาร ก่อนพ่นสารให้ออกนอกฤดูกาลประมาณนี้แหละ แล้วเราจะฉีดพ่นช่วงไหนดี แนะนำเลยเป็นช่วงเช้านะครับ ช่วง 6 โมงถึง 9 โมงเช้า เพราะว่าช่วงนี้ปากใบพืชจะเปิด แล้วก็รับสารอาหารได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกินกว่านี้มันจะมีแสงแดดจัดเกิดความร้อนสูง ใบอาจจะไหม้ได้ มันจะเกิดการสูญเสียนะครับ อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเย็นครับ 16.00 ถึง 18.00 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น ตัวนี้ก็สามารถฉีดพ่นได้ การฉีดพ่นช่วงเย็นเนี่ย มันจะช่วยลดการสูญเสียน้ำและป้องกันใบไหม้ได้ดีนะครับ เพราะว่าเราควรหลีกเลี่ยงในช่วงเวลาที่มีแสงแดดจัดหรือฝนตก เพราะว่าจะทำให้เกิดการระเหย ถ้าฉีดพ่นช่วงแดดจัด ปุ๋ยที่พ่นไปเนี่ยพืชยังไม่ได้กินเลย ก็เกิดการระเหยออกไปจากแสงแดดหรือถูกชะล้างจากน้ำฝนได้นะครับ อย่างว่าปุ๋ยเกล็ดเนี่ยถ้าเราจะพ่นสูตรเสริมเข้าไปโดยเฉพาะพวกกรดอะมิโนหรือแมกนีเซียมอะมิโนเนี่ยที่ผมผสมเข้าไปเนี่ย แนะนำให้หาซื้อในรูปของคีเลตนะครับ เพราะว่า พวกนี้พืชจะดูดซับดูดซึมได้ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับปุ๋ยทางใบ สรุปครับปุ๋ยทางใบเนี่ยก็คือปุ๋ยที่สามารถฉีดพ่นทางใบได้เท่านั้นนะครับ ไม่นิยมให้ทางดินนะ ส่วนปุ๋ยทางดินก็เป็นเม็ดหว่านลงทางดิน ปุ๋ยทางใบเนี่ยการให้ปุ๋ยทางใบพืชจะดูดซับดูดซึมได้ไวกว่าทางดินนะครับ อันนี้ราคาก็ถูกด้วยสามารถเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนได้ แต่ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ อันนี้เป็นสูตรสะสมอาหารนะ ที่ผมใช้เนี่ยเป็นเน้นตัวกลางตัวหลังนะครับ 0 52 34 หรือ 10 52 17 ประมาณนี้ บวกกับแมกนีเซียมอะมิโน เพื่อให้พืชสะสมอาหารไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะบังคับให้ติดดอกออกผลนอกฤดูกาลในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม